เกล้าผม มีสติแล้ว ก็ พร้อมด้วย ผู้ใหญ่ล่ะครับผม ทั้งคณะ ขอให้พ่อแม่ครูอาจารย์งดโทษให้ พวกเกล้ากับผมด้วยครับ มาเรียงกัน
ขอโอกาสกับผม กับผมปาวิชัย พร้อมด้วยพ่อนิด แล้วก็ผอ.อนันต์ กับพี่ดาเป็นผู้นั่งฟัง พี่ดาผมมีความคิดเห็นอีหยังครับผมเรื่องมีอยู่ว่า คือพ่อนิดนี่ว่าทำแบบนี้บ่ได้เลยว่าซั่น ก็เลยว่าเฮ็ดจังใด พ่อนิดมีความคิดว่าจังใดพ่อนิดก็เลยว่า ต้องต้องถามผอ.อนันต์ ผู้เพิ่นมีความรู้ว่าซั่น ผมก็เลยต้องถามผอ.อนันต์ว่า หลวงปู่เฮ็ดจังซี่มันสิถูกบ่ล่ะผอ.อนันต์ก็เลยว่าสิบ่ถูกป๋าว่าซั่นเฮ็ดจังใดต้องปักเสาเข็มว่าซั่น ผู้ใดสิเป็นผู้เรียนกับหลวงปู่ก็เลยว่าผมเองก็ได้ก็เลยว่าจังซี่แต่ทิดาเป็นผู้นั่งฟังบ่มีความคิดเห็นหยังเลย ผมเป็นผู้เว้ามากที่สุด พ่อนิดเป็นผู้เคลียร์ปัญหาว่าให้ผมเป็นผู้เว้าผอ.อนันต์ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวิศวกรการก่อสร้าง เลยได้กราบเรียนเลยล่วงเกินหลวงปู่ <coughs> พอนิดบอกต่อไป
ผม ขอทำขึ้นครับผม
ผมบอกว่าอะไร
แนวโน้มอย่างเดียวกันนะปู่ความคิดคือกันผม ผมผมขอขมาขอทำขึ้นครับผม
อืม ก็ คิดได้ เป็นนานาจิตตัง คิดได้ คิดได้แต่ว่า เอาไม่คิด คิด นั่นล่ะ เอาไม่คิดที่คิดก็คิดได้แต่ว่า แต่ว่านั่นล่ะ เฮาบ่ทันได้ ฮู้ที่ไปที่มา ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดจั่งใด นะ เพิ่นบ่ได้เรียน วิศวะ เพิ่นบ่ได้เรียนสถาปัตย์ นะ แต่เพิ่นน่ะ มีประสบการณ์ เรียกว่า สอดส่อง คิดใคร่ครวญซะก่อนเพิ่นจั่งเฮ็ดเด้ บ่ว่าสิเฮ็ดอยู่ที่ราบที่ค้อยที่เนินที่ชัน เพิ่นก็ใคร่ครวญเบิ่งซะก่อนว่า สิเฮ็ดแบบใด มันจั่งค่อยสิมั่นคง เฮ็ดแบบใดจั่งค่อยสิถาวร เพิ่นใคร่ครวญแล้วว่าซั่นไป ใคร่ครวญตรึกตรองดีแล้วเพิ่นก็จั่ง อ่า ตัดสินใจเอาเฮ็ด เฮ็ดหม้องนี้ล่ะนั่นล่ะเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ แต่มันบ่ทันได้ถึงขั้นนั้นแต่เฮาก็กังวลก็เป็นธรรมดา เป็นกังวล เป็นห่วง ก็เป็นธรรมดา ถือว่าบ่มีโทษดอก บ่มีโทษต่างคนต่างคิดได้ แต่ สำคัญก็คือเฮานี่ไป ก้าวล่วงก่อน ไปรู้ก่อนว่าแต่ไป ไปรู้ก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่า พ่อแม่ครูอาจารย์นี่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเฮาบ่เบิ่งซะก่อนนะ บ่รอจังหวะซะก่อนว่าแต่ไป ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดออกมารูปใด ถ้าเพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วมันบ่เป็นแต่มั่นคงถาวร เฮาก็บอกว่าแก้ไขได้เฮ็ดใหม่ได้ นั่นล่ะแปลในบัดหลวงปู่เฮ็ดออกมาแล้วถึงขั้นนี้แล้ว แปลไหนป๋าไปใส่ผู้ตรวจงาน หืม
ดีครับผม
อ่า
ผมเสียใจอย่างเดียวหลวงปู่ตอบผมสามคำ ผมสักหลวงปู่ตะเบิงตะเบิงสินะ
อ่า ก็มีเท่านั้นคำตอบ หลวงปู่นี่เป็นสถาปนิก ไม่ใช่สถาปัตย์ ไม่ใช่สถาปนิกเป็นสถาปนิก แล้วก็บ่เป็นวิศวกรเป็นวิศวเกิน หลวงปู่บอกว่าจั่งซั้น ก็ค่อยเบิ่งว่ามันสิออกมารูปใด วิศวะเกินกับ วิศวกรสถาปนิกกับ สถาปนิก สิออกมาแบบใดก็จังค่อยเบิ่ง เพราะอาจารย์เพิ่นมองทะลุแล้วเพิ่นจังเฮ็ดนั่นไป เออ เพิ่นมองทะลุแล้วว่า มั่นคงบ่มั่นคงเพิ่นก็จังเฮ็ดจังทำลงไปนั่นล่ะ พอสิหายกังวลหรือยัง ถึงขั้นนี้แล้ว
ครับ ผมก็ครับหายกังวลแล้วครับครับผม พ่อแม่ครูอาจารย์เฮ็ดก็ คือ มันคงแข็งแรงคือ ตามหลัก หายสงสัยหายกังวลแล้วครับครับผม
มันบ่ทันถึงขั้นเฮาก็ไปท้วงก่อนจังซี่ล่ะเนาะ
ครับครับผม
อ่าแต่ที่เฮ็ดนั่นคือกั้นดินซื่อๆเด้นั่น กั้นดินบ่ให้ดิน ไหลออกซื่อๆเป็นกำแพงกั้นดิน เพราะว่าหินนี่มันแข็งแกร่งกว่าไอ้ บล็อกมันเข้าไป หินนี่เท่ากับ คานข้อดินเลยเด้ หินที่วางอ้อมนั่นเท่ากับคานข้อดินนั่นดอก ดินสูงมีโอกาสสไลด์หนีได้ หินก็บ่มีโอกาสสิสิสไลด์หนีได้ เพราะว่า พื้นมันแข็ง พื้นตรงนั้นมันมีแต่หินรองรับนะตั้งแต่ ขุดลงไปบ่ได้มีแต่หินทั้งหมดเนี่ย เป็นพระลานหิน อ่าที่ว่ามีดิน ปกคลุมกันนิดหน่อยว่าดอก แต่ลงไปหั่นขุดลงไปบ่ได้มีแต่หินทั้งนั้น <coughs> นั่นน่ะเพิ่นมองเบิ่งแล้ว ว่ามั่นคง เป็นคานข้อดินในตัว มันก็จะวางหินนี่ทับ นั่นเป็นมีคานข้อดินแล้วแม่นบ่ล่ะ คือหิน ธรรมชาตินั่นล่ะเป็นคานข้อดิน เขาเรียกขึ้นเรียกขึ้นติดหิน บ่ให้มีฮอยผิวออก เออแม่นมาน้ำเห็นบ่มาน้ำก็บ่บ่ผิวออกเด้ อ่า เพราะว่ายาแนวพร้อม อ่ายาแนวอ้อมหมด หมดปูนตั้งสิบกว่าสอบพุ่นแต่ยาแนวน่ะ พุ่นเด้ เปียงกว่าเทคานอีก <laughs> เออ บัดมาเทคานข้อดินอีกได้วัน บัดคานคานใน สั้นสองมันต่อไป คานรองรับ แท่ง เทคานนี่อ้อมเลยเด้นี่แบบนี้บ่ เทอ้อมอ้อมอ้อมนี่ ก่อนเฮาสิวางเหล็กก่อนต่อ ก่อนจะวางเหล็กก่อนสิเทพื้นจริงแล้วก็ซอยคานเข้ามา ซอยคานเข้ามา เจาะหิน ฝังหมุด เหล็กเสาเดี๋ยวมาฝังลงบ่ให้ตัด เป็นเหล็กเสาเดี๋ยวมาสี่เส้นมาฝังลง สี่เส้น ฝังมาสี่เส้นทุกทุกทุกขั้นมันต่อไป คือเจาะพระลานหินนี่เสียบลงไป งอเหล็กเสียบลงไปเป็นข้อมาเสียบเสียบทุกขั้น แต่จะค่อยเท โค้มหนาของขั้นนั่นห้าสิบเส้นเนาะ เบิ่งดู ขั้นนั่นห้าสิบเส้นได้พอ
ครับ แข็งแรงครับปู่
อ่า
เก้าเพิ่นไปเบิ่ง สงกรานต์กลับมาประเทศเพิ่น ปล่อยฟังอยู่ก็ผมก็อุ่นใจเลยครับแต่ว่าหลวงปู่ก็ เฮ็ดอย่างที่ถูกหลักวิชาช่างจริงๆนะครับผม แต่ว่า ด้วยบ่ถูกเหตุถูกการของ ลูกศิษย์ผู้บ่มีสตินะครับผมก็เลย ไป กล่าวให้หลวงปู่เป็น กังวลครับผมเป็น
หลวงปู่ก็เลยว่านี่แหละพวกขี้บาปว่าซั่นดอก <laughs> บอกซื่อๆดอกบ่ให้บาปดอก นี่คือพวกขี้บาปมันฉลาดกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าซั่นดอก บ่ฟังเหตุฟังผลซะก่อน ว่าสิออกมารูปใด
ผมฟังผมย้าน หลวงปู่วางซั่น
เออ
ฟังแล้วย้านตกใจ
บัดนี้เทพื้น สิบห้าเส้นบ่เด้พื้นแรกก่อนเถาะ เหล็กสามหมด เป็นไว้เมียดนี่คือเหล็กสามหมดว่าซั่นไป
ครับ
เออ หนาสิบห้าเส้น แล้วก็เทสั้นสองอยู่ได้บัดก็ไว้เมียด เหล็กสามคือกันหมด แล้วก็เทสองสั้นนะ
เพื่อก้นถังสองสั้น
เออเป็นคนทางสองสั้นบ่มีโอกาสแตก
มีโอกาส
บ่มีโอกาสแตกบ่มี เออ อะไรเรียกว่าสบายใจได้ แม่นวิศวะมาตรวจกะ ผ่าน เออ เอาล่ะหาย กังวลบ่มีโทษดอก ทำขึ้นแล้ว
ครับผม
เออเพื่อสติพลาดพลั้งไป ชั่วคราวชั่วคราว เฮาก็ทำขึ้นแล้วก็จบเท่านั้นล่ะบ่มี โทษดอก เดี๋ยวหลวงปู่ว่าไปพวกขี้บาป มันดูถูกมองข้ามหัวพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ <laughs> เฮ็ดให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กังวลนี่พวกขี้บาปว่าซั่นดอกเออ มันบ่ถึงขั้นตอนสิเว้ามันเว้าก่อนแล้วเดี๋ยวซั่นดอก มันเก่งกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตัวนี้ปู่จมอยู่นี่แล้วว่า
จมออกไม่
ฮะ
จมออกไม่นี่เป็นตาย้านไหม โอ้ได้ยินเลย
ได้ยินอยู่บ่
ได้ยินเลย
เออ เอาละไปไปนั่ง
ครับผม
ก็ผมขอกราบกราบ
นี่แหละ ผู้มีปัญญา ท่านเรียกว่า พระ โสดาบัน ไม่ปกปิดบาปรู้ว่าทำบาปรีบทำคืนทันที ท่านว่าภูมิพระโสดาบัน ไม่ปกปิดบาปเพราะท่านไม่มีภพที่แปดนั่นแหละ พระโสดาบันท่านไม่มีภพที่แปด ท่านจึงทำคืนทันที นี่แหละก็จบไป คำว่า ทำคืนคำว่าบ่มีภพที่แปดแข็งสิละ บ่ปกปิดบาปหรือว่า เจ้าของพลาดพลั้งพลั้งเผลอไป โดยความรู้เท่าบ่ถึงการก็ดีแล้วความพลั้งเผลอก็ดีนั่นแหละ พอสำนึกได้แล้วก็มันรีบมาทำขึ้น ก็จบกันไป ขันมักมมไว้กัน ต่อภพต่อชาตินี่แหละต่อภพต่อชาติยาวไปอีก เรียกว่าภูมิยังไม่ถึงพระอริยะ ภูมิยังไม่ถึงพระอริยะ เป็นผู้สั่งสมภพชาติ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละให้พวกเขาเข้าใจ แต่หัวทำผิดให้รีบทำขึ้นทันที โทษของเขาสิ เบาบางลงโทษของเขาสิเบาบางลงเบาบางลง เป็นอย่างว่าพระโสดาบันไม่มีภพที่แปด เจ็ดชาติเป็นอย่างมากเพราะท่านไม่ปิดปกปิดบาป ถ้ารู้ว่าพลาดพลั้งพลั้งเผลอทำคืนทันที ไม่ กลัวเสียหน้านะ คือผู้มีปัญญา เพิ่นว่าถอดถอนตนออกจากภพชาติได้ เข้าใจ